สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 นะคะ วันนี้อยู่ในเรื่องของการเขียนแนะนำ ซึ่งการเขียนแนะนำในชั้นม.1 เนี่ยก็จะมีแนะนำหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเขียนแนะนำตัวเอง การเขียนแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว การเขียนแนะนำประสบการณ์ต่างๆนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังอยู่ในเรื่องของการเขียนแนะนำนะคะ การเขียนแนะนำเนี่ยเป็นการบอกให้รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อที่ผู้อ่านหรือว่าผู้ฟังเนี่ย จะเอาข้อมูลที่เราเขียนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ไปปรับใช้ได้ หรือใครจะเขียนเป็นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นการรีวิวถ้าเป็นปัจจุบันก็จะเป็นการรีวิว ที่เที่ยวต่างๆรีวิวอาหารเนาะผู้อ่านก็จะ ฟังอ่านแล้วก็เอาไปใช้ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้องค์ประกอบในการเขียนแนะนำนะคะก็จะคล้ายๆกับการเขียนเรียงความนะก็จะมีในส่วนคำนำก็คือส่วนเกริ่นนำเปิดหัวเรื่องสมมุติว่าครูยกตัวอย่างสถานการณ์การเขียนแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว นะคะถ้าเป็นจังหวัดนนทบุรีอาจจะเขียนแนะนำสถานที่ แม่น้ำนนท์ท่าน้ำนนท์เนาะก็เกริ่นนำขึ้นมานะคะเกี่ยวกับประเด็นของจังหวัดนนทบุรีเกี่ยวกับสถานที่เพื่อให้คนอ่านเนี่ยดึงดูดความสนใจเพื่อให้ ผู้อ่านเนี่ยมีความเข้าใจนะคะยังไม่ถึงกับเข้าใจถ่องแท้ต้องมาเจอตรงเนื้อเรื่องหรือว่าเนื้อหาเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะจบท้ายด้วยการสรุปอาจจะสรุปเป็นข้อคิดเป็นการเชิญชวนนะคะถ้าเป็นอาหารก็อาจจะเชิญชวนให้เขามารับประทานนะคะ เป็นการโน้มน้าวทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความประทับใจนั่นเอง วิธีการเขียนแนะนำก็มีองค์ประกอบประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูแนวทางการเขียนแนะนำเราจะเขียนอย่างไร เด็กๆคะเวลานักเรียนโจทย์หนูไม่ต้องวาดรูปนะคะหนูเขียนเป็นข้อ1 2 3 4เรียงตามไปได้เลยนะ เราจะเลือกเรื่องที่ผู้เขียนหรือว่าตัวเราเนี่ยมีความรู้หรือมีประสบการณ์สมมุติว่า คุณครูเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีคุณครูมีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับจังหวัดของครูเองเนาะเป็นสถานที่มังกรสวรรค์เขาเรียกว่ามังกรสวรรค์สถานที่ท่องเที่ยวประจำหลักของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณครูก็อาจจะเลือกมังกรสวรรค์เป็นหัวเรื่องแล้วก็เขียนบรรยายประสบการณ์จากของตัวเองว่าเรามีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับมังกรสวรรค์บ้างนะคะจากนั้นก็วางโครงเรื่องให้เป็นระบบระเบียบเนาะว่าเราจะเขียนอะไรเช่นที่อยู่ของมังกรสวรรค์ที่ พิกัดต่างๆ วิธีการเดินทางนะคะ มีดียังไง มีอะไรให้ชม เวลาปิดเปิดสถานที่เป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นการวางโครงเรื่องนะ ต่อมาค่ะ เนื้อหาที่เป็นปัจจุบันเนาะคุณครูก็ต้องไปสืบค้นอีกว่ามังกรสวรรค์ปัจจุบันเนี้ยมีพื้นที่เท่าไหร่ มีการสร้างอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็จะเน้นว่าจังหวัดของคุณครูเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเกิด อย่างคุณครูเนี่ยก็ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยชินกับนนทบุรีสักเท่าไหร่เนาะก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่เที่ยวบ้าง ก็เลยยกตัวอย่างของจังหวัดตัวเองขึ้นมานะคะ ต่อมาใช้ระดับภาษาแบบกึ่งทางการ หรือว่าเป็นภาษาทางการก็ได้นะคะ เวลาเราเขียนเราก็จะไม่ใช้ภาษาพูด เราก็จะใช้ภาษาเขียน เช่นคำว่าก็แบบนี้เราก็จะไม่ค่อยใช้กัน ยังไง เราก็จะไม่ใช้ เราก็จะใช้คำว่าอย่างไร เมื่อไหร่ อย่างนี้นะคะคำว่าเมื่อกี้ ตะกี้นี้ แต่เช้าแบบนี้เราจะไม่ใช้ อันนี้คือภาษาพูดนะคะ เวลาเราเขียนรีวิวหรือเขียนงานองค์ประกอบต่างๆ เราจะใช้ภาษาทางการหรือว่ากึ่งทางการนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่าง บนหน้าจอนะคะ เป็นเกี่ยวกับการแนะนำตนในชั้นเรียนนะคะ อาจจะเกริ่นด้วยข้อมูลของตัวเองว่าฉันชื่ออะไร เป็นใครมาจากไหน พอเป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ หลังจากนั้นเนื้อหาค่อยเจาะลึกไปที่ชื่อนามสกุล ชื่อเล่นเนาะบางคนอาจจะมีชื่อเดิมนะคะ ชื่อเก่า ชื่อใหม่ ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษา เช่นเด็กๆเพิ่งย้ายเข้ามาตอนม.1 อาจจะแบบว่า เรียนอนุบาล ที่โรงเรียนอะไร เข้ามาประถมต้นที่ไหน แล้วก็ มาโรงเรียนวัดมะเดื่อได้อย่างไร อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหา นะคะ เกี่ยวกับความสามารถพิเศษแล้วก็บอกได้ บางคนมีความสามารถพิเศษ ร้องเพลง นะ คิดเลขเร็ว อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษ เราก็ใส่เข้าไปใน YouTube ใส่เข้าไปในการแนะนำตนเองนะคะ อันนี้เป็น ตัวอย่างคร่าวๆ เห็นไหมคะว่ามีหลายย่อหน้าเลยเนาะ ลักษณะการเขียนจะคล้ายๆกับการเขียนเรียงความ ก็คือถ้าเป็นย่อหน้าแรกจะเป็นคำนำ ย่อหน้าสุดท้ายจะเป็นบทสรุป ที่เหลือคือส่วนของเนื้อหา เด็กๆสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็อ่านได้เลยนะคะ ว่าวิธีการแนะนำตนเองในชั้นเรียนของเขาเนี่ย เขาจะพูดยังไง เขียนยังไงนั่นเองนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ